มาครับมาตอบคอมเมนต์น้องคนนี้นะผมนะ RPG เหรอครับ ไม่ใช่นะผมนะ นี่คือเครื่องยิงจรวดต่อสู้กับรถถังนะครับ หรือเขาเรียกกันว่า M72 นะครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูเต็มๆกันเลยครับผม ไปดูครับผม ตอบให้แล้วนะครับ
คนยิงพร้อม
พร้อม
เริ่มยิง
เริ่มยิง3 2 1
นะครับเปิดช่องของ ช่องของ จอกระทบแตกในการบรรจุจอกระทบแตก
เจ้าตบแตก ครับ
นะครับเราทำการถอดนะกระสุนซ้อมรบ
M72 ครับ
เป็นกระสุนซ้อมยิงนะไม่ใช่กระสุนซ้อมรบ
กระสุนซ้อมยิง
ในการบรรจุ
M72
นี่จอกระทบแตก
ปืนขนาด M72 เจ้ากระทบแตก ครับ
บรรจุนี่เป็นหัวนะครับย่านอันตรายท้ายรังเพลิงก็5 เมตรนะเหมือนกับ RPG สอนน้องก่อน
สอด
บรรจุไปมันจะเป็นลูกยางให้เกิดความแน่น ใส่ลงไปนะครับ ใส่สุด แล้วกด ลงไปให้แน่นปุ๊บปิด นะครับ ปิดจอกระทบแตก
ก็
ทีนี้ขึ้นไหล
ปวด ไหนนี่หางไหนบอกว่า
ยิงขนาดไหน
ขวา
ขนาดขวานั่งคุกเข่าครับ
ใช่ไหม นั่งคุกเข่าใช่ไหม
นั่งคุกเข่าตอนนี้ยังยิงไม่ได้เพราะเรายังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น
อะไรไงไม่มีอะไร
ขึ้นนะครับ
ขึ้นใช่ไหมครับ
เปิดห้ามไกลนะ เนี่ยคือไกลนะครับลั่นไกกดตรงนี้ลงปั๊บ นะใช้มือขวายิงพร้อม
พร้อม
เริ่มยิง
เริ่มยิง3 2 1
โอ้